กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับผมครับ คลิปนี้ สิบ บนครับผม สิบ บนสถิติ แปด งวดรวดนะครับ สิบ บนจะเป็นสูตร เลข ห้า ตัวนะครับ สิบ บน สูตรนี้เข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด งวดรวดนะครับ สูตร สูตร หลักร้อยครั้งที่สามบวกหลักสิบครั้งที่สาม บวกหลักสิบครั้งที่สี่บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่นะครับ หลักร้อย ครั้งที่สามก็คือเลขสี่นะครับ หลักสิบครั้งที่สามก็คือเลขสี่ แล้วก็หลักสิบครั้งที่สี่คือเลขแปดนะครับ หลักหน่วยครั้งที่สี่คือเลขสองนะครับ ก็คือ สี่บวกสี่บวกแปดบวกสองนะครับ เด่นบนงวดที่ผ่านมาก็เข้าหลายสูตรนะครับ ชนสามชนสี่ สี่มา สูตรนี้ก็ชนสี่ แต่ให้น้ำหนักสามไปเยอะ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะครับก็คือสูตรนี้นะครับ เดินกันมายาวนะครับ แต่ก็ จะลงในคลิปต่อไปนะครับ นี่ก็สองตัวมาหนึ่งตัว บนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สถิติก็แปดงวดเหมือนกันครับ งวดนี้ได้เลขสี่กับเลขหกลงไปแล้วนะครับ หลักร้อยครั้งที่สามคือเลขสี่ครับ เออ <coughs> หลักร้อยครั้งที่สามคือเลขสี่ หลักสิบครั้งที่สามก็คือเลขสี่ หลักสิบครั้งที่สี่คือเลขแปด หลักหน่วยครั้งที่สี่คือเลขสองนะครับ ได้แปดคำนวณได้แปด สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปดนะครับ เอาหลักหน่วยมานะครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง เก้าบวกศูนย์ เออ เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบ <laughs> ได้ศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ใช่ ครับผมครับ สิบบนงวดนี้คำนวณได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง นะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง งวดนี้คำนวณได้ แปด เก้าศูนย์หนึ่งสอง มาเลขเก้านะครับ นี่ก็เก้าแล้ว อ้าว เก้าปุ๊บ งวดต่อมาออกเป็นเลขหนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งสองเก้า แปดงวดที่ผ่านมานะฮะ แปดงวดที่ผ่านมาเลข อ่า หลักสิบเนี่ย หนึ่งสี่หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า แปดงวดที่ผ่านมาหลักสิบมีแค่ศูนย์หนึ่ง สี่เก้า สี่ตัว แปดงวดนะครับ <coughs> แปดงวด ที่ผ่านมาหลักสิบมีมีเลขแค่สี่ตัว ศูนย์หนึ่งสี่เก้า ครับผม คลิปหน้าจะทำเป็นสองตัวบนนะครับสองตัวบนตรงนะฮะสถิติแปดงวดรวดนะครับ ฝากช่องนะครับฝากอีกสักช่องหนึ่งนะครับสัญญานักแสวงโชค ฝากไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปครับผมครับขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ <coughs> พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่การ คำนวณตัวเลขตามสูตรเท่านั้นนะครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเพื่อที่จะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับผม บนงวดนี้เก้ากับศูนย์มาหนึ่งตัวนะครับ ก็มารอลุ้นกันครับผมครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับที่ติดตามกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับผมครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสองตัวบนครับสวัสดีครับ